อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
สมาคมลูกหนังเมืองน้ำหอม แต่งตั้งเธียร์รี่ อองรี คุมทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เธียร์รี่ อองรีตำนานดาวยิงอาร์เซนอลหวนกลับมารับงานบทบาทกุนซือใหญ่อีกครั้ง ล่าสุดได้รับการแต่งตั้งคุมทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยสัญญา สอง ปี สหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสประกาศแต่งตั้งเธียร์รี่ อองรีเป็นเฮดโค้ชทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ด้วยสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา อองรี ตำนานกองหน้าอาร์เซนอลวัย สี่สิบหก จะนำทัพตราไก่น้อย สู้ศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีส พร้อมถึงลุ้น พาทีมผ่านรอบคัดเลือกเตะรายการชิงแชมป์ยุโรป ยู ยี่สิบเอ็ด หนหน้าในปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งนี้ถือเป็นการรับงานกุนซือใหญ่อีกครั้งสำหรับอองรี ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยคุมโมนาโก ช่วงระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า และมอนทรีออลอิมแพคช่วงระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แรนใส่ชื่อของวิตอร์ เดเดเลฟเป็นทางเลือกแนวรับรายใหม่ หากอาตูเทียสย้ายทีมในเร็วๆนี้ เลกิปรายงานว่ากองหลังเบลเยียมวัย ยี่สิบสาม เป็นที่สนใจของลิเวอร์พูลกับฟูแล่ม โดยทั้งสองสโมสรกำลังมองหาเซนเตอร์ฮาล์ฟเท้าซ้าย และติดตามผลงานของเทียสอย่างใกล้ชิด กระนั้นฟุตแมกาโต้ระบุไอเบเรซิกคืบหน้าไปมากกว่า เพราะมีการยื่นข้อเสนอยืมตัว บวกเงื่อนไขเซ็นสัญญาถาวร สามสิบ ล้านยูโรให้กับแรนพิจารณา ทำให้ อาร์ เอ็ม ซี ลงข่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าแรนพิจารณาไปยังลินเดเลิฟกองหลังสำรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยทีมงานสโมสรอยากได้มาแทนเทียสเพื่อกรณีแนวรับเบลเยียมแสดงความต้องการย้ายสังกัด อย่างไรก็ตามกรณีของลินเดเลิฟอาจจะยากลำบากสำหรับแรนเพราะรายงานเสริมว่ากองหลังสวีเดนมีความสุขดีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด นอกจากนั้นฟาบิโซโรมาโน่เคยรายงานเอริกเทนฮากไม่มีความต้องการที่จะปล่อยกองหลังรายนี้ออกจากทีม โตดิโบรอเคลียร์อนาคตกับนีซ ชองแคลร์โตดิโบเตรียมเข้าไปเจรจากับนีซเพื่อจัดการเรื่องอนาคตให้กระจ่าง ตามการรายงานจากสื่อท้องถิ่นฝรั่งเศส แนวรับวัย ยี่สิบสาม ได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่วางเป็นหนึ่งในทางเลือก กรณีแฮร์รี่แม็กไกวร์ย้ายทีม แต่สุดท้ายแล้ว กองหลังทีมชาติอังกฤษปฏิเสธโอกาสย้ายร่วมงานกับเวสต์แฮม รวมไปถึงบาเยิร์นมิวนิกที่มองโตดิโบเป็นตัวแทนของเบชแมงปาวาที่กำลังจะย้ายไปอินเตอร์มิลานเร็วๆนี้ ทำให้นิดมาแต่งสื่อท้องถิ่นแดนน้ำหอมเปิดเผยว่าโตดิโบเตรียมเข้าไปหารือกับสโมสรเพื่อจัดการเรื่องอนาคตของตัวเองให้ชัดเจน เพราะข่าวการย้ายทีมที่ออกมาทำให้นักเตะไม่มีสมาธิลงสนาม โตดิโบเพิ่งจะพลาดช่วยงานสโมสรในเกมเสมอกับโรริยง หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แม้ทางนักเตะมีชื่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมคนอื่นๆแต่นี้แจ้งว่านักเตะมีปัญหาในการเตรียมตัวช่วงสุดท้ายทำให้พลาดโอกาสลงเล่น กระนั้นสื่อแดนน้ำหอมระบุ ว่าโตดิโบที่ขอไม่ลงเล่นในเกมที่ผ่านมาเพราะนักเตะไม่มีสมาธิในการลงสนาม หลังจากมีข่าวย้ายทีมต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา มิลานจ่อเซ็นสัญญาเปเยกริโนกองหลังอาร์เจนไตน์ มาโกเปเยกิโนกองหลังอาร์เจนไตน์รับการตรวจร่างกายกับเอซีมิลานแล้ว ใกล้เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่อย่างเป็นทางการ เอซีมิลานกำลังนับถอยหลังเพื่อเซ็นสัญญาและเปิดตัวมาโกเปเยกริโน เป็นนักเตะใหม่หลังจากปะกะหลังวัย ยี่สิบเอ็ด เดินทางมาถึงคลินิก้าลามาดอนนีน่าในเมืองมิลาน และเข้ารับการตรวจร่างกายกับรอสโซเนรี่แล้วเมื่อเช้าวันอังคารที่ผ่านมา มิลานตกลงค่าตัวของเปเยกิโนกับทางต้นสังกัด คลับแอตเลติโกพาราเตนเซ่ได้เป็นที่เรียบร้อย ตัวเลขอยู่ที่ สาม ล้านยูโร บวกกับส่วนเสริมอีกจำนวนหนึ่ง และสำหรับส่วนแบ่งการย้ายทีมในครั้งต่อไปด้วย ทำให้ปากหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ได้รับอนุญาตให้เดินทางมาตรวจร่างกายที่ประเทศอิตาลีได้ โดยมาถึงสนามบินลีนาเต้เมื่อคืนวันจันทร์ เปเยกิโนถูกวางให้เป็นตัวแทนของมาเตโอกัปเบียที่มิลานปล่อยให้กับเบียเรอัลในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยสัญญายืมตัวตลอดทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่